เราติดซิปธรรมดาเราจะเปลี่ยนตีปีข้างเดียวนะคะ วิธีติดซิป ธรรมดาแบบนี้นะคะ ติดซิปยังไงไม่ให้เห็นก้นซิปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ไม่เข้าใจก็จะติดซิปแล้ว ส่วนใหญ่จะเห็นก้นซิปโผล่นะคะ วิธีติดซิปแบบนี้ ให้ทุกคนสังเกตค่ะ เอามือจับ ด้านในแบบนี้นะคะ อันนี้เรารีดพอดีนะคะรีดให้แบตะเข็บแบบนี้นะคะ รีดให้แบตะเข็บแบบนี้นะคะ เราจะเอามือดันผ้าที่อยู่ด้านในเลยมานิดนึงค่ะ วิธี ปกติจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่เราจะเอามือดัน ผ้าด้านในให้เหลือบมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะให้เกยนิดๆนะคะ เราถึงจะใส่ซิป ให้อยู่ระดับนี้ค่ะ เราจะดันให้ออกมาประมาณครึ่งกระเบียดนะคะ หรือว่า5 มิลค่ะ ดันออกจากกึ่งกลางมานะคะ ให้สุดถึงหัวซิปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเย็บค่ะ ย้ำตรงนี้ให้แน่นเลยนะคะ พอเราดันผ้าออกมานะคะ ติดซิปเสร็จแล้ว ซิปจะหลบ ก้นซิปจะหลบเข้าในผ้าแบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เอาเข็มหมุดกัดไว้เลยค่ะ ทีนี้เราก็มาเย็บตรงก้นซิปต่อเลยค่ะ จับหมุนแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเข้าซิปได้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ จะไม่เห็นซิปเลยนะคะ ก็ไม่ต้องโชว์ซิปค่ะ แล้วก็ไม่เห็นก้นซิปเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ